สวัสดีครับทุกคนจริงๆผมมีเรื่องสำคัญอยากจะบอกทุกคนไว้นะครับ ก็คือว่าหลังจากคลิปนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนชื่อช่องนะครับจาก Perfecttempo ให้เหลือเพียงแค่คำว่า Tempo อย่างเดียวครับ เพราะว่าชื่อเก่ามันค่อนข้างที่จะยาวนะครับ มันน่าจะจำยากกันเนาะ ดังนั้นก็เหลือแค่ Tempo นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังครับ ไปลุยกันเลย มึงต้องดูจอ มึงต้องดูจอกูอย่างเบียวอ่ะ มึงคอยคิงเหรอ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
มึงบูชายัญมึงถ่ายเอฟเฟกต์มึงบูชายัญกูเนี่ยไอตัวที่มาเนี่ย
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อนเร็ว เร็วเร็วผมต้องเดินหลบซอมบี้ด้วยเนี่ยเร็วแนะนำตัวก่อน พี่บอลเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับผมเป็นสมาชิกใหม่นะครับ
ดูซอมบี้ดูมันไม่สนใจพี่ด้วยซ้ำอะ อย่างที่ทุกคนเห็นครับว่าวันนี้ผมได้สมาชิกใหม่มาครับนั่นก็คือพี่บอลครับพี่บอลเนี่ยเป็นรุ่นพี่ที่เล่นเกมอยู่กับผมมาโดยตลอดครับแล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยอยากเล่น Minecraft ผมก็เลยลองชวนเล่นๆดูครับว่าพี่อยากมาลองเล่น Minecraft Pokemon ดูไหมแล้วเขาก็ตกลงครับที่จะมาเข้าร่วมกับปาร์ตี้ของเราณวันนี้นะครับผมก็เลยจะได้มีปาร์ตี้คู่หูคนใหม่ครับก็คือพี่บอลเข้ามาช่วยเหลือพวกเรานั่นเองครับ อันนี้คือ quest แรกพี่
โอเคไหม
quest ที่2ก็คือพวกเรา จะต้อง สร้างบ้าน ไม่สิสร้างหมู่บ้าน ที่เป็นธีมโปเกมอน
อ่า แต่ไม่ใช่บ้านแบบนี้10หลังใช่ไหมบ้านแบบนี้10หลังไม่เอานะไม่เอา
พี่อย่าบูลลี่การออกแบบผมได้ไหมวะผมขอร้องเถอะ เนื่องจากว่าพี่บอลค่อนข้างที่จะใหม่กับการเล่น Cobblemon นะครับผมก็เลยทำหน้าที่เป็นไกด์นำทางในการเล่นของวันที่ 11 ครับแล้วก็รวมถึงพวกเราเนี่ยได้รับไอเทมใหม่มาครับนั่นก็คือโปเกเด็กครับแล้วก็ไม่รู้วิธีใช้ด้วยมันเลยทำให้พวกเราเนี่ยลองหาวิธีใช้ดูในวันที่ 11 ว่ามันใช้งานยังไงแล้วมันเท่มากๆทุกคน
นี่ไงได้แล้ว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 
ทำไง
เดินไปใกล้ๆเฟรมคลิกขวาเดินไปใกล้คลิกขวาแล้วคลิกซ้าย
คลิกขวาคลิกซ้ายคืออะไรวะบร คืออะไรวะพี่คลิกขวาคลิกซ้าย
คลิกขวาค้างอะ ให้มันสแกนก่อน
อ๋อ เฮ้ย พี่
แล้วถ้าคลิกซ้ายปะใช่ปะ
คลิกซ้ายด้วยเหรอไม่
ขวาค้างแล้วคลิกซ้าย
เออ
มันจะมีเสียงอยู่
เออใช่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 เอ้ยพี่บอลพี่แม่งฉลาดว่ะเฮ้ยพี่โคตรเก่งอ่ะงี้เราก็นั่ง
อ้าว
เราก็ไล่สแกนตรงนี้ให้หมดเลยไหม
ทำไมมันได้แค่ตัวปูวะตัวอื่นพี่คลิกขวาเลยคลิกซ้ายพี่ไม่ได้
มันต้องคลิกขวาค้างไว้ก่อนพี่จนมันจะขึ้นเป็น status บอกว่าอันนี้คืออะไร
อ๋อต้องคลิกขวาค้างไว้ใช่ไหม
เนี่ยพอมันขึ้น คำว่า Pokemon Registered เสร็จแล้วเราก็คลิกซ้าย
อ่าแป๊บหนึ่งกูรู้แล้วทำไม
เอาไว้ นี่เดี๋ยวผมขอลองสแกนมอนพี่ก่อนนะเออนี่ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน นี่แหละพี่เป้าหมาย100ตัวเรามันก็ไม่ยากแล้วปะวะ เพราะเราแค่สแกนแถวบ้านเราก็ได้เยอะแล้วนะ มันเท่มากเลยอ่ะพี่
เฮ้ยเฮียเท่ว่ะ
สุดยอด โอเค
เฮ้ย
ผมถือว่าพี่เข้าใจแล้วนะว่าพวกเราจะทำอะไรกันบ้าง
เออเอาตรงๆป่ะ
อ่า
พี่ไปปรับมุมมองเป็นระยะไกลอะตอนแรกพี่ก็ไม่เห็นหรอกว่าโปเกมอนหรือเป็ดอะ คือ
อ๋อมองไม่เห็น
คือกูได้ยินเสียงแค่นั้นแหละกูเปิดเสียงไว้ <laughs> กูยินติ้งปุ๊บแล้วมันก็ขึ้นมา
อ๋อ นั่นแหละพี่ quest เราประมาณนี้พี่จะไปทำอะไรก่อนก็ได้ เฮ้ยมึงห้าวจังอะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงเอาขวานเลยเหรอน้อง
ตอนนี้ครับผมก็ได้ค้นพบกับปัญหาอย่างหนึ่งครับก็คือว่าตอนนี้พวกเราเนี่ยขาดแคลนสิ่งที่เรียกว่าอาหารมากๆเลยครับผมเลยเลือกที่จะปลูกเบอร์รี่ครับเพื่อที่เอามาใช้ในการทำอาหารของพวกเรานะครับอย่างน้อยมันก็น่าจะพอประทังชีพพวกเราได้ในช่วงระยะเวลานี้แล้วกันเนาะ
ดอกปอกพืชเจอแล้วอ่ะ
ผมจะบอกว่าตอนนี้ ผมกับเดีย เมื่อวานก่อนนอนพวกผมมีเป้าหมายอยู่เป้าหมายหนึ่งก็คือ
อ่ะ
การทำ สิ่งที่เรียกว่า โต๊ะ enchant
ก็ทำไปแล้วไม่ใช่เหรอ
แต่ว่ามันยังขาดพวกชั้นหนังสือไง
อ่าโอเคเดี๋ยวพี่ไปจัดให้
ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยๆกันทำชั้นหนังสือเพื่อให้มัน enchant ได้ถึงเวล30เฮ้ยติดยากจังเลยเฮ้ย เอ้ยเดี๋ยว แน่ คุณนี่นะ
ถ้าไม่ติดกูโดนกูแน่
ไม่คุณไม่ไวเท่าผมหรอกคุณบอล
เออไม่เป็นไร
เฮ้ยเอ้ยนั่นแน่ยังคุณยังไม่ไวพอคุณบอล
มึงจะติดไหมถ้าไม่ติดก็แสดงว่า
เอาไปเลยพี่ผมรอดูของพี่เลยถ้าพี่ทีเดียวติดนะ
เกือบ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 หาแล้วเกือบได้หาแล้ว
คอนเทนต์จัด
ไอ้เหี้ย
และแล้ววันเวลาของวันที่ 11 ก็ได้ผ่านไปครับในถึงวันที่ 12 ครับผมกับพี่บอลเนี่ยก็ได้คุยกันว่าเราเนี่ยจะเข้าร่วมไปที่นรกครับเพราะว่าเราต้องการที่จะหา Ghast Tear นะครับเพื่อเอามาใช้ในการ craft เจ้าตู้ healer ของพวกเรานะครับซึ่งแน่นอนครับว่าพวกผมมีประตูนรกอยู่ที่บ้านอยู่แล้วแต่ประเด็นก็คือว่า biome ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแย่นะครับผมกับพี่บอลเลยคุยกันว่าเราเนี่ยจะออกผจญภัยนะครับไปพื้นที่ที่มันไกลมากๆเพื่อในการสุ่ม random ตัวของ biome ในนรกใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
ต้องทำเรือไหมทำเรือแล้วพายไปเลย
เอาไงเอางั้นไหมเอางั้นไหม
เท่ๆเลย เราจะมีโอกาสเจอลาพาสไหม อยากได้อยากได้นะ
มีนะ
แล้วเราเวลเท่านี้เราจะไปจับมันได้เหรอ
ควิกบอลลูก
เวลกีกี้ขนาดเนี้ย
ควิกบอลลูกเดียวพอ
Hello,
เฮ้ย
นี่ไงพี่ลาพาส
motherfucker.
เฟรม เฟรมไปเลยน้อง
อ่ะ
คนละลูกไป
ผมให้โอกาสพี่ก่อน ไปไหนแล้วอะ
นี่อยู่ใต้น้ำ
เอ้า
มันอยู่ใต้น้ำ
ดำน้ำเป็นด้วยเหรอเนี่ย
กูว่ามันจะมีคนนอกมอนเกินแน่นอนเฟรม มึงป่าโดนแล้วใช่ไหมอ๋อยังไม่โดน
ทำไมไม่ดิ้นเลยวะเฮ้ยติด
โอ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไป
ลาพาสมันเลือกผมควิกบอลลูกเดียวพอ และแล้วพวกผมก็เดินทางถึงจุดหมายที่พวกผมต้องการจะมาครับนั่นก็คือการหาพื้นที่กว้างๆในการสร้างประตูนรกใหม่ครับแน่นอนครับว่าผมไม่รอช้าครับพุ่งเข้าไปในประตูนรกเพื่อตามหาสิ่งที่ผมต้องการโดยตลอดครับแต่อย่าให้มันตกลาวานะพี่ มาแล้ว
อ่า
โอ้ยเหี้ยกองทัพหมู
ตาม
พี่ทำไมหมูมันตีผมอ่ะ
มันพิกลินมันไม่ใช่ซอมบี้มันตีมันอยู่แล้ว
แล้วถ้าเราฆ่ามันมันจะเรียกกองทัพมาเพิ่มไหม
มัน อ๋อ เป๊ะ
พี่บอลตายพี่บอลแล้วเรากลับไปข้างนอกไม่ได้พี่
ตาย กินแล้ว2,000บอส
วู้วู้วู้
มันมี ชิบหายแป๊บนึงนะ P 10
พี่ตาย แล้ว พี่ได้แล้วพี่ผมได้แล้ว แม่กว่าจะได้บอกตามตรงเลยครับว่าตอนนั้นค่อนข้างที่จะทุลักทุเลพอสมควรเลยครับแต่อย่างน้อยแล้วก็ธุรกิจของเราสำเร็จครับได้คือได้ Glass Tear มาเป็นที่เรียบร้อยครับแน่นอนครับว่าไม่รอช้าครับกลับบ้านกันดีกว่า ก็ผ่านค่ำคืนสุดเลวร้ายมาได้ครับค่ำคืนที่ 13 ครับแล้วก็ประกอบกับว่าช่วงนั้นเนี่ยบอลครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะเตะพอดีนะครับเปิดมากับคริสตัลพาเลซตัวผมเองก็เลยขอออกไปพักก่อนนะครับเพราะว่าผลการแข่งค่อนข้างที่จะ เยี่ยมนะครับ พูดกันตรงๆนะทุกคนผมก็ไม่คิดว่าพี่ๆเขาจะทำได้ ขนาดนี้เลย <laughs> คือผมไปดูบอลมาแค่แป๊บเดียวเองนะ ตอนนี้อะไรวะเนี่ยอย่าบอกนะเราโดนบุกเหรอ โอ้สุดยอดเลยอ่ะ โอ้ คือเก่งว่ะ <laughs> โอเคฮะเดี๋ยว ตรงนี้ผมมีเป้าหมายนะผมกล่าวว่าผมเนี่ยจะพยายามจับโปเกมอน ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในวันนี้นะครับ เฮ้ยผมอยากดูแอนิเมชัน EVO อ่ะผมชอบมากเลยแอนิเมชันการ EVO เนี่ย มาฮะมุคุโร่ EVO เฮ้ย ปิงสุดยอด ก็อย่างที่ตัวผมกล่าวไว้ครับว่าวันนี้ตัวผมจะพยายามจับโปเกมอนให้ได้มากที่สุดในวันที่ 14 ครับ ก็เพราะว่าผมเนี่ยมัวแต่ไปเล่นพวก side quest อะไรพวกนั้นซะมากกว่า มัวแต่สร้างอุปกรณ์สร้างบ้านอะไรพวกนั้นนะครับ แต่ว่า quest หลักของเราหรือ3เป้าหมายหลักของเราเนี่ยแทบที่จะไม่เดินเลยครับดังนั้นวันนี้ครับผมเลยใช้เวลาทั้งวันครับของวันที่ 14 ในการตามจับโปเกมอนซะหมดเลยนั่นเองครับ วันที่ 15 ก็ไม่มีอะไรมากครับ ตัวผมก็ลงเหมืองครับ เพราะว่าตอนนี้บ้านของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะขาดทรัพยากรที่เป็นพวกของแร่ไปซะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแร่เหล็กหรือว่าแร่เพชรก็ตามแต่นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยมีแผนครับว่าจะลงนรกอีกรอบนึงก็คือต้องใช้เกราะเพชรนะครับ เพื่อความชัวร์เรื่องของด้านความปลอดภัยในตัวของเรานั่นเองครับ วันที่ 15 ผ่านไปวันที่ 16 ก็มาถึงครับ ตัวผมมี plan ว่าผมเนี่ยจะสร้างstructure สำหรับตัวของตัว enchant ครับ เพราะว่าตอนนี้พวกทรัพยากรต่างๆของเราก็มากพอที่จะทำให้ตัว enchant ของเราอยู่ในระดับสูงสุดแล้วนะครับ ตัวผมเองก็มองว่าตอนนี้ผมมีพี่น้ำหวานนะครับที่เป็น เพื่อนของพี่บอลเนี่ยนะครับเขาคอยทำหน้าที่ในการสร้างหมู่บ้านให้กับพวกเราอยู่นะครับ ผมก็เลยออกมาถางป่าบริเวณหลังบ้านของผมครับเพื่อใช้ในการเพิ่มพื้นที่ของหมู่บ้านแล้วก็เก็บทรัพยากรไม้เพื่อไปใช้ในการสร้าง structure ของโต๊ะ enchant ของพวกเรานั่นเองครับ น่ารัก <laughs> โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก เราต้องขุดให้มันชิดกับต้นไม้เลยพี่ ต้นเดียว วันที่ 17 ผ่านไปครับ วันที่ 18 ก็มาถึงครับ วันนี้เป็นวันที่ผมกับเหล่าแก๊งๆผมเนี่ยคุยกันว่ามันถึงเวลาแล้วครับที่หมู่บ้านของพวกเราเนี่ยจำเป็นจะต้องมีเครื่องฮิวครับ ก็เพราะว่าตอนนี้พวกเราเก็บเวลไม่ได้เลยครับ เพราะเราไม่มีที่ฮิว ซึ่งอันที่มันอยู่ใกล้ที่สุดก็ยังรู้สึกว่ามันไกลมากๆนะครับ พวกผมเลยจำเป็นต้องออกมาตามหาไอเทมชิ้นหนึ่งครับที่เรียกกันว่า Revival Herb ครับ ซึ่งเจ้าไอเทมชิ้นนี้นะครับมันจะ drop จากการเก็บเบอร์รี่นะครับในพื้นที่ของ biome Lush นั่นเองนะครับซึ่งมันอยู่ใต้ดิน แน่นอนครับว่ามันเป็นพื้นที่ที่พวกเราไม่เคยไปมาก่อน มันทำให้พวกเราหาได้ยากมากๆครับ โอ้ แต่มันกว้างมากเลยที่พี่มันมีทางเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใช่ปะ วะพี่กินอะไรวะ อ๋อคุณกินได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเจอแล้ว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  ได้แล้ว yes คุณครับเนี่ยนะ เฮ้ยพี่บอลหยิบเหล็กให้ผม2ก้อนดิผมขี้เกียจออกหน้าครับโยนใส่ตัวผม แป๊บนึงขอวาร์ปก่อนขอคราฟก่อน พี่เหรอ พี่มาแล้ว เอาวางไหนเอาวางไหนวางไหนเอางี้ผมวางไว้กับตรง นี่เอาตรง ไม่รู้กูหิวแล้วโอ้
แม่ง
เฮ้ยโซโลอาร์ค ไปไหนแล้วอะ
เฮ้ย
ลองให้ได้รู้จักเหรอ
มึงจะเจอเลยเหรอ
ไอ้นี่ไงตัวที่แปลงร่างได้
เออเฮ้ยน่ารัก ไปไหน
ร่างแรกเหรอ
ยุ่งอะไรพี่บอล หยอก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 
ที่เราเก็บโปเกมอนข้างทางได้ปะ
ทำไม
มันแมนอยู่แล้วอะหมอน
เออ วันนี้มันท้าผมต่อย
โอ้โห
เชีย
มาดิ
มึงต่อยแพ้เดี๋ยวจะไปหาหมอนะ เฮ้ย
หยุดได้ปะ หยุดได้ปะ
ไม่หยุด ไม่หยุด
ขู่
โอเคอ่ะเป็น2 ต่อ 2แล้วนะจบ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 
และวันที่ 19 ก็มาถึงครับในวันที่ 19 เนี่ยเราได้สมาชิกใหม่มาเพิ่มอีก 2 คนครับนั่นก็คือน้องใบหม่อนและพี่ภูมิครับ2คนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่กับโปเกมอนมากแต่ว่าเคยมีประสบการณ์การเล่น Minecraft มาก่อนแล้วเขาก็จะมาช่วยเหลือในการทำหมู่บ้านทรงโปเกมอนของพวกเรานั่นเองครับ นั่นแหละ
อ๋ออ๋อโอเคละเห็นละเห็นละอ่า
ถ้าพี่ทำให้มันเลือดน้อยได้เนี่ยเราก็จะจับได้ง่ายขึ้นหลังจากพาพี่ภูมิและน้องหม่อนทัวร์ในการเล่นมาสักระยะหนึ่งครับผมก็มาถึงวันที่ 20 ครับวันสุดท้ายของ episode นี้ครับเริ่มต้นวันได้ดีมากครับเพราะถ้าหากทุกคนลองสังเกตที่ minimap ครับเราได้เจอกับโปเกมอนยอดดวงใจของผมอีกตัวหนึ่งครับ
สวยเฉยๆก็ไปวาง ความหมาย
โอ้เคโรมิสึ ฮ่าฮ่าฮ่า เรียกได้ว่าเป็นโปเกมอนยอดรักอยู่ในดวงใจผมครับเคโรมิสึครับนั่นหมายความ
เจอเหรอเจอแล้วอยู่ใต้ดิน
Why the fuck?
ว่าเคโรมิสึเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจับยากมากๆครับผมใช้เวลาอยู่นาน2นานครับกว่าจะใช้เวลา จับมันเข้าบอลเข้ามาได้นั่นเอง หลังจากจับเคโรมิสึมาได้ครับผมก็ดำเนินงานตามแผนที่ผมวางเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆครับก็คือการผจญภัยในพื้นที่ของนรกอีกครั้งหนึ่งโดยตรงพื้นที่ของนรกแถวบ้านผมเนี่ยมันมีปราสาทเนเธอร์ครับซึ่งผมอยากทำรางรถไฟมากๆในการเดินทางไปที่ปราสาทเนเธอร์เพื่อไปฟาร์มหาทรัพยากรต่างๆในพื้นที่ตรงนั้นครับแน่นอนครับว่ามันต้องเตรียมตัวเยอะมากๆแล้วก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยครับกว่าจะสร้างรางรถไฟในพื้นที่ตรงนั้นได้สำเร็จ
จ๋า
น้องรบกวนอย่างดิ
ได้ครับ
พี่เอาธนูกับลูกธนูในกล่องไหมผมในประตูนรกเลยดิ
ได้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 เดี๋ยวพี่
ผมจะ ทำตู้ยิวเพิ่มอีกอันหนึ่ง
พี่ต้องคราฟธนู
เอ้ามันหายไปแล้ว
อุ้ยน่ารักจังเลย
อ๋อแสดงว่ามันเกิดที่ประการ โอเคกูจะจำไว้ว่ามันเกิดที่นี่ อุ้ยไอ้เหี้ย แต่ในช่วงเวลาที่ผมกำลังทำทางรถไฟครับเพื่อไปที่ปราสาทเนเธอร์ดูเหมือนว่าโชคชะตาครับก็ได้นำพาผมมาเจอกับคู่หูคนโปรดของผมอีกตัวหนึ่งครับ
หกตัวครับพี่ พี่เอา
อ๋อ
นี่พี่ดูจอผมก็ได้ กดเทรดกับพี่ พี่กด R มาที่ผมอะพี่
และเราก็ได้ฮิโตคังเงะครับเข้ามาสู่ปาร์ตี้ของเราเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับซึ่งบอกตามตรงว่าฮิโตคังเงะเนี่ยเป็นโปเกมอนไฟที่ผมชอบมากที่สุดแล้วนั่นเองครับผมเองก็ทำภารกิจของผมต่อครับในการทำรางรถไฟเพื่อไปที่ปราสาทเนเธอร์ครับจนกระทั่งเราก็ได้เริ่มออกไปฟาร์มตรงนั้นไปเรื่อยๆครับซึ่งวันที่ 20 มันก็จะจบลงตรงที่ตรงนี้นั่นเองครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เร็ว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 ถ่ายรูปกัน ฮัลโหล
ปืนยังไม่มาเลย
มาแล้ว
มีคนนอนด้วยอ่ะถ่ายรูปอ่ะ
เอานะจะถ่ายนะ เฮ้ยการที่บัง
เฮ้ยของใครเดี๋ยวออกไปดิ
การที่ไข่เนี่ยเฮ้ย
เออ เอาละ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 โทษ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 ตัวมันใหญ่ไป
โอเค3 2 1เคี่ยวก็ผิดปุ่มเอาไว้3 2
อ้าว
1เย้เก่งมากทุกคน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคืนที่ 20 ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่กลับมาดูผมแล้วก็ยังคอยติดตาม episode ที่ 2 อยู่นะครับก็จะพยายามทำ episode ที่ 3 ออกมาให้ไวที่สุดแต่ก็อยากจะให้ทุกคนได้รอกันสักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวผมเองก็มีงานที่ต้องทำอยู่ด้วยแล้วก็พยายามหาเวลาว่างมานั่งตัดคลิปใน episode ต่างๆด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันครับบ๊ายบาย